สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็มีเรื่องราวข่าวคราวดีๆ มาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าช่วงนี้กยท.ได้ฟันธง ว่าเป็นปีโอกาสทองของราคายางพาราที่จะสดใสนั่นเองครับ จะเป็นอย่างที่พูดไว้หรือไม่ก็เพราะว่า กยท.มั่นใจหลายปัจจัยในปีนี้ส่งผลบวกต่อยาง เผยสถานการณ์แนวโน้มสดใส ราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมใช้โอกาสทองปีนี้ เร่งดำเนินงานหลายโครงการ หวังสร้างเสถียรภาพด้านราคา ความมั่นคงให้กับเกษตรกรชาวสวนยางอย่างยั่งยืนนั่นเอง ก่อนอื่นจะมาเข้าเรื่องราวก็ช่วยกดและติดตามให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายประพันธ์บุญยเกียรติ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทย หรือกยท.เปิดเผยถึงสถานการณ์ราคายางพาราว่ามีแนวโน้มที่ดี สภาวะตลาดโลกยังคงเอื้อให้ราคายางยังปรับตัวสูงขึ้นอย่างมีเสถียรภาพในขณะนี้ เนื่องจากสภาวะราคาของน้ำยางสด และยางแปรรูปในตลาดโลกได้ปรับตัวสูงขึ้นมากในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา เป็นผลจากการ แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงมีความต้องการใช้ยางในตลาดมาก รวมทั้งตลาดยังมีความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์จากยางพาราเพื่อสุขอนามัย และมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นถุงมือยาง อุปกรณ์ทางการแพทย์เป็นต้น ทำให้ความต้องการใช้ผลิตภัณฑ์ยางแปรรูปมีมากขึ้น สวนทางกับปริมาณผลผลิตน้ำยางในตลาดโลกที่ลดลง เพราะกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูปิดกรีดสวนยางผลัดใบ ประกอบกับสวนยางพาราที่ประเทศอินโดนีเซียและประเทศมาเลเซีย ประสบโรคระบาดและเสียหายจากอุทกภัยรวมกว่า ห้า ล้านไร่ จึงมั่นใจว่าแนวโน้มของราคายางแผ่นรมควันและยางก้อนถ้วยยังจะปรับตัวสูงขึ้นตามกลไกของตลาดนั่นเอง อย่างไรก็ดี ตามเพื่อให้ราคายางมีเสถียรภาพและสร้างความมั่นคงให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง กยท.จึงได้ดำเนินการโครงการหลากหลายโครงการกำหนดเป้าหมายเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางอย่างยั่งยืนขึ้นมาได้แก่โครงการบริหารจัดการน้ำยางสดโดยสถาบันวิจัยยาง ซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดของกยท.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ สนับสนุนเทคโนโลยีการจัดเก็บน้ำยางสด เพื่อที่จะชะลอขยายอายุการจัดเก็บน้ำยางสดจากเดิม สี่ถึงห้า วันเป็น หนึ่งถึงสอง เดือน ให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรนั่นเอง ดังนั้นเกษตรกรจึงไม่จำเป็นต้องเทขายน้ำยางสดในคราวเดียว เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำยางสดทะลักเข้าตลาดในเวลาเดียวกันเป็นจำนวนมากเกินไป และช่วยให้มีน้ำยางสดป้อนโรงงานเพื่อการผลิตอย่างสม่ำเสมอทุกฤดูกาลนั่นเอง ส่งผลให้สามารถดำเนินกิจการแปรรูปยางพาราได้อย่างต่อเนื่อง โดยกยทได้สนับสนุนแท้งเพื่อจัดเก็บน้ำยางและเงินทุนหมุนเวียนในให้กับเกษตรกร หรือสถาบันเกษตรกรสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนายางพารามาตรา สี่สิบเก้า วงเล็บ สาม เพื่อใช้เป็นเงินทุน ซื้อน้ำยางสดมาจัดเก็บตามมาตรการดังกล่าว โดยมีเป้าหมายสามารถดึงน้ำยางสดออกจากตลาดได้กว่า สองแสน ตัน ขณะนี้เริ่มดำเนินการแล้วที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และอยู่ระหว่างการขยายโครงการไปยังจังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดสงขลานั่นเอง นี่ก็คือนอกจากกยทได้ดำเนินการโครงการชะลอการขายยางก้อนถ้วยเพื่อรักษาเสถียรภาพ คล่องให้กับเกษตรกร ช่วยให้เกษตรกรสามารถรอจำหน่ายผลผลิตในช่วงเวลาที่เหมาะสมได้เช่นกัน โดยได้ดำเนินการโครงการนี้กับสถาบันเกษตรกรทางภาคเหนือ ผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจ อีกประการหนึ่งก็คือกยทได้สร้างจุดอ้างอิง ราคายางแผ่นรมควันในตลาดกลางพาราในช่วงที่ราคายางแผ่นรมควันมีความผันผวนสูง ช่วยลดความผันผวนของราคายางแผ่นรมควันได้ ในอนาคตเมื่อเริ่มบริหารจัดการสินค้ายางที่อยู่ในสต็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถจัดเก็บยางไว้ได้ในช่วงความต้องการน้อย และนำออกจำหน่ายเมื่อมีความต้องการใช้ยางมากจะช่วยให้ราคายางเกิดเสถียรภาพ ประกอบกับกยทดำเนินการสนับสนุนด้านเงินทุน เครื่องมือเทคโนโลยี องค์ความรู้การบริหารจัดการให้กับเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ก็จะเป็นฐานรากที่มั่นคงให้กับอาชีพชาวสวนยางได้อย่างต่อไป ประธานกรรมการกยทกล่าวไว้ตอนท้ายนั่นเองครับผม นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่กยทได้พูดเผยออกมาในครั้งนี้นะครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คืบหน้าจะเป็นอย่างไรมีอะไรเดี๋ยวเราจะมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ